รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
108 ปีธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับมาเช่นเคยค่ะในรายการ Update Thailand นะคะคุณผู้ชมครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดสระบุรีค่ะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ Wonderland Thailand by Resort บ้านภูเขาค่ะคุณผู้ชมที่นี่นะคะที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ค่ะนี่เลยเกิดจากความเชื่อแล้วก็เป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยด้วยดังนั้นวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เราจะได้รับความรู้แบบเต็มเปี่ยมเลยเพราะว่าจากที่มาหาข้อมูลมาเบื้องต้นเขาบอกว่าอาจารย์ที่เป็นเจ้าของสถานที่ที่นี่นะคะเขาเป็นปรมาจารย์ระดับในเรื่องของการดูฮวงจุ้ยค่ะคุณผู้ชมดังนั้นวันนี้นะคะอย่างที่บอกเลยว่าเราจะได้รับองค์ความรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยแต่ที่สำคัญมาเที่ยวแล้วก็ต้องได้รับความสนุกละค่ะเพราะว่าที่เนี่ยเขามีในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นของการเลี้ยงสัตว์ไปให้อาหารสัตว์เพลิดเพลินหรือว่าแม้แต่จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องเล่นให้เด็กๆเนี่ยได้มาจอยด้วยกันนะคะดังนั้นวันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับแขกรับเชิญละกันเพราะว่าถ้าเป็นมาก็ไม่มีความรู้อีกเช่นเคยเลยละค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมนะคะว่าทุกวันนี้เรายังอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 รบกวนด้วยนะคะว่าเราต้องเว้นระยะห่างแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยส่วนของมาเองครั้งนี้เตรียมเฟซชิลมานะคะเพื่อความคล่องตัวในการพูดคุยกับแขกรับเชิญแล้วก็ทำกิจกรรมนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามมาเข้าไปพบกับแขกรับเชิญทางด้านในกันเลยค่ะมาเลยค่ะคุณผู้ชม
108 ปีธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะพาคุณผู้ชมมากันที่ไฮไลท์ของ Wonderland Thailand กันนะคะใครที่มีความสนใจในศาสตร์ฮวงจุ้ยตามมาเลยค่ะกับบ้านปีวัว Wonderland Thailand by Resort ฮวงจุ้ยบ้านภูเขา และตรงนี้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะคุณผู้ชมที่ทางของพี่โมบอกว่าที่เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ด้วยเหมือนกันนะคะตรงนี้เรียกว่าอะไรอะคะพี่โม
จุดนี้จะเรียกว่าบ้านราศีปีวัวครับหรือว่าบ้านปีฉลูนักกษัตริย์ฉลู
อืม ค่ะ ซึ่งก็เป็นบ้านของตัวอาจารย์
ใช่ใช่ครับเป็นบ้านของท่านอาจารย์
เองจริงๆเลย
บ้านจริงๆเลยของที่เราเห็นในนี้การจัดวางห้องต่างๆก็จะถูกคำนวณออกมาหมดเลย
โอ้โฮ อ
เพื่อที่จะใช้งานจริงแล้วก็ให้ตัวบ้านเนี่ยเป็นมากกว่าบ้านให้เขาเสริมฮวงจุ้ยให้ตัวเจ้าของด้วย
ืม ค่ะ ขณะเดียวกันเราเข้ามานะเราเจอแบบเป็นไม้สลักเป็นมังกรตามหลักศาสตร์จีนคือมันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วเราเลือกใช้ตามบุคคลมากกว่าครับอย่างเงี้ยอย่างตัวมังกรตรงนั้นก็จะมีประกอบเป็นรูปมังกรแล้วก็เป็นรูปค้างคาวคาบเหรียญนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแบบอำนาจบารมีแล้วก็เรื่องของเงินทองด้วย
อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ อ
ตัวค้างคาวกับืตัวเหรียญก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอย่างเงี้ยครับ
ม อ๋ออันนี้ถือว่าเป็นอีกห้องห้องหนึ่งของบ้านหลังนี้ถูกไหมคะ
จริงๆเรียกว่าเป็นแค่ตำแหน่งหนึ่งมากกว่าครับเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งขุมทรัพย์ของตัวท่านอาจารย์
อ๋อจริงเหรอคะ นี่เรียกว่าตำแหน่งเหรอคะทำไมเหมือนเป็นห้องห้องหนึ่งของอาจารย์เลยอะค่ะ
ในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยครับเขาจะถูกแบ่งออกเป็นช่องๆแล้วแต่ละช่องก็จะมีความหมาย
ค่ะ อืม
ตามเรื่องนั้นๆไปแล้วก็จะถูกเลือกใช้ครับเป็นห้องนอนเป็นห้องรับประทานอาหารเป็น
อ๋อ ค่ะ อืมๆ
ห้องรับแขก
ค่ะ
แล้วก็ตรงกลางบ้านก็ต้องปล่อยโล่งเอาไว้อย่างเงี้ยบ้านเนี้ยพอใช้ห้องสำคัญหมดแล้วอย่างเงี้ยครับเหลือตำแหน่งดีๆที่เรียกตำแหน่งขุมทรัพย์
อืม ค่ะ อืม
ท่านอาจารย์ก็เลยไม่ปล่อยโอกาสให้ทิ้งเปล่าไว้ไม่ได้ปล่อยให้เป็นโล่งๆ
อืมๆ
ก็เอาของเคล็ดต่างๆเข้ามาเสริมที่ตำแหน่งนี้
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเอาไว้ทานข้าว
ใช่ครับเป็นห้องรับประทานอาหารคือหลักการของการทำบ้านฮวงจุ้ยเบื้องต้นจะมีอยู่3ข้อ
อืม
สะอาดคือข้อที่1
ค่ะ
สว่างคือข้อที่2
อืม
แล้วก็หอมหอมหรือว่าในความหมายว่าอากาศถ่ายเทครับคือข้อที่3
หอม อืม
เมื่ออากาศมันถ่ายเทได้ดีครับ
ค่ะ
ที่เราไม่กั้นกำแพงเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพื่อต้องการให้อากาศเนี่ยเขาไหลเวียนได้ตลอดเวลาเมื่ออากาศเขาไหลเวียนได้ดีเนี่ยกลิ่น
อืม อืม
ที่บอกว่าหอมๆเนี่ยครับไม่ใช่กลิ่นจากการฉีดน้ำหอมนะครับ
ค่ะ
มันคือกลิ่นความสะอาดกลิ่นที่อากาศเขาไหลเวียนได้
<chuckles> อืมๆ อุ๊ยนี่ถือว่าเป็นหลักคิดแบบเบื้องต้นคิดแบบง่ายๆก่อน
ใช่
เรามีอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูโซนนั้นกันดีกว่าแอบเห็นไม่รู้ว่าตัวของอาจารย์เนี่ยเอาโซนเนี้ยไว้ทำอะไรนะคะ ตรงนี้นี่คืออะไรอะคะพี่โม
อ๋อด้านขวามือนี้ก็จะเป็นกลุ่มของไม้กลายเป็นหินก็
ไม้กลายเป็นหินแต่มันต้องใช้ระยะเวลาแบบเยอะมากเลยนะคะกว่าที่
ใช่ เป็นโอยาวนานครับหลายร้อยหลายพันปีแล้วแต่ละชนิดแตกต่างกันไปครับ
อืม อืม
ก็นอกจากมูลค่าในทางความเชื่อของนางฮวงจุ้ยก็เชื่อว่าเป็นอะไรที่มงคลมากเขามีเหตุผลในการที่เขาอยู่ตรงนี้คือเขาเป็นตัวที่คอยเชื่อมระหว่างธาตุสองธาตุที่ขัดแย้งกันในตำแหน่งหลังบ้านตรงนี้ครับ
อ๋อ
เขาจะมีคุณสมบัติเป็นธาตุไม้แล้วก็ธาตุดินทั้งสองธาตุเลยอยู่ในสิ่งสิ่งเดียว
อืมๆ ค่ะแล้วตรงนี้ล่ะคะ3ลูกที่อยู่ข้างๆของมะ
ตรงนี้ก็จะเป็นหินธรรมชาติเหมือนกันครับแต่อันนี้จะถูกทำเข้ารูปให้เป็นรูปทรงกลมนะครับ
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าสุริยันจันทราเนี่ย
มัน อ๋อ
นะครับอย่างตัวที่เป็นสีออกเหลืองๆนิดนึงนะครับเวลาที่ฟ้ามืดลงเนี่ยถ้าเขาอยู่ในธรรมชาติเขาจะเรืองแสง
ค่ะ พระจันทร์ อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับเขาจะมีแร่ที่ดูดซับแสงได้
ตรงกลางนี่ก็หินเหรอคะ
ใช่ครับเป็นหินธรรมชาติเหมือนกันอันนี้จะลักษณะคล้ายๆกับเราให้ความหมายคล้ายๆกับดวงอาทิตย์
อุ๊ย มันใสมาก อ
แต่จริงๆถูกใช้เนี่ยเพราะว่าด้านนอกบ้านทั้งข้างหลังเนี่ยเวลาออกไปเราจะเห็นว่าที่ดินมันไหลลงแบบนี้มัน slope ลงใช่ซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะปลูกที่อยู่อาศัยบนพื้นที่ที่เรียบๆมั่นคง
ืม ค่ะ อ๋อ slope ไม่เท่ากันเหรอ อ๋อ อืมอืม
แน่นๆนะครับแต่พอมีการหล่นลงไปแบบนี้ก็จะต้องมีการแก้ไขในเรื่องของฮวงจุ้ยก็ใช้เจ้าเนี่ย
อืม
มายกขึ้นในทางอุดมคติ
อืม โอ้โฮลึกซึ้งอีกแล้วอะคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมคะเนี่ยเคยเห็นในหนังจีนน่ะที่องค์ชายองค์หญิงเขาชอบมีไว้ตรงเนี้ย
อ่าใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ อย่างงี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่
อย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราเรียกเป็นภาษาปัจจุบันว่า
หยก
ตราประจำตำแหน่งพวกนี้ก็จะมีความหมายเป็นยศตำแหน่งต่างๆบางชิ้นก็เป็นโบราณของแท้บางชิ้นก็เป็นอัญมณีธรรมชาติที่แกะสลักตามสมัยโบราณมาซึ่งไม่แต่เป็นของใหม่นะฮะแต่ก็รวบรวมกันเอามาไว้รวมกันตรงนี้ก็จะเสริมเรื่องของอำนาจบารมีเพราะว่าทุกๆลายทุกๆชิ้นมันก็คือหนึ่งยศหนึ่งตำแหน่ง
อ๋อ ค่ะ อืม อืม หนึ่งยศหนึ่งตำแหน่ง
นี่ครับก็เสริมให้กับเจ้าของบ้านเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยจะมีห้องนอนที่เราจะอยากให้เข้าไปชมนิดนึง
ค่ะ ต้องนำเสนอใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกแปลกตาตั้งแต่แรกเห็นเลย
โอ้โฮเตียงสวยมากเลยอยากได้เตียงแบบนี้ อันนี้ก็จะเห็นตามหนังจีนเขาก็จะทรงอย่างงี้หมด
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าทีนี้ก่อนอื่นเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาเนี่ยเจอโคมไฟนี่เลยดูจากลักษณะแล้วเหมือนเขากำลังเกี้ยวพาราสีกันอุ๊ยใช้คำพูดโบราณมากเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับว่าหลายๆอย่างก็คือเราดูจากลักษณะแล้วเราก็จะเห็นความหมายเลยอย่างเงี้ยอย่างที่พูดว่าดูอาจจะเกี่ยวไปทางเรื่องเกี่ยวของความรักเพราะว่าเราเห็นเขาเป็นคู่ใช่ไหมครับ
อืม ความรักหรือเปล่าอืมใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
อืม
กระเรียนเนี่ยเป็นสัตว์ที่จับคู่ครั้งเดียวในหนึ่งช่วงชีวิตถ้าคู่เขาเสียหรือหายไปเนี่ยเขาจะไม่จับคู่อีกเลยความหมายในทางฮวงจุ้ยกระเรียนคู่หมายถึงรักเดียว
อ๋อ อืม อ
ก็จะเป็นเคล็ดชิ้นหนึ่งที่ให้ความหมายในเรื่องนั้นโดยเฉพาะด้วยรูปลักษณ์ของเขาอย่างเงี้ย
ืม อืม อืม อืมอะนอกจากตรงนี้แล้วที่ดูจากลักษณะมีความสำคัญมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะที่เป็นรูปปั้น
ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเราทำฮวงจุ้ยเนี่ยอาจจะเป็นศาสตร์จากประเทศจีนก็จริงแต่ว่าเราแต่งออกมาแล้วจริงๆมันไม่ได้ต้องเป็นจีนเสมอไปอย่างนี้ก็เป็นรูปปั้นจากทางยุโรปนะครับเป็นรูปของ
อันนี้ก็ด้วย อืม ค่ะ อืม
คุณปู่คุณย่าที่อายุเยอะแล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยความหมายก็จะไปในทางว่ารักกันยืนยาว
อื
นะครับจนแก่จนเฒ่าก็ยังดูรักกันยังดูหนุ่งหนิงกันหนุ่งกันหนิงกุ๊กกิ๊กกันอยู่อย่างเงี้ยครับ
ม ก็ยังรักกัน อืม แล้วอย่างเตียงนะคะทำไมเตียงต้องหันมาอย่างนี้แล้วมันถึงต้องอยู่แบบนี้ยังไงพี่
นี่จะเป็นคำถามของทุกคนที่มาที่นี่ครั้งแรกว่าทำไมเตียงถึงเฉียงเฉียงอย่างนี้นะครับคำตอบของเราก็คือเตียงไม่ได้เฉียงครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านเฉียงถ้าเกิดว่าตั้งแกนเหนือใต้ออกตกเนี่ยครับบ้านนี้จะเฉียงเฉียงไปทางขวาอย่างนี้เป็น
อืมใช่ อืม
N N E S W ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้
อ๋อ อืม อ๋อ
ส่วนเตียงหลังเนี้ย เหนือใต้ตรงเป๊ะเลย
อ๋อ
แล้วพอจับมาประกอบกันตามสูตรก็เลยออกมาเป็นประมาณแบบนี้
เป็นเตียงอย่างนี้
ถ้าให้แนะนำเนี่ยผมจะแนะนำในเรื่องของอารมณ์ของห้องนอนเป็นหลักเราจะใช้กันผิดประเภทผิดวิธีอยู่เยอะ
ค่ะ
ห้องนอนเนี่ยควรจะใช้เพื่อนอนจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ให้ความแบบว่าบันเทิงทั้งหลายหรือสีสันฉูดฉาดต้องไม่อยู่ในห้องนี้
ต้องไม่อยู
เหมือน่ที่ห้องนี้เป็น
อื
แม้แต่ไฟเราไม่มีไฟที่เป็นแบบดาวไลท์แรงๆหรือว่า chandelier ในห้องนี้ไม่มีในขณะที่ข้างนอกมีทุกตำแหน่งแล้วก็จะส่งผลถึงเรื่องของชีวิตคู่ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่
ม ค่ะ อ๋อ อืม อืมอืม
และเป็นอีกห้องหนึ่งที่เรียกว่าเป็นที่ตั้งเซฟที่ดีมากๆตำแหน่งหนึ่งของบ้านฮวงจุ้ยด้วย ที่ตั้งเซฟจะตั้งอยู่ข้างๆหัวเตียงนี่ครับ
ที่ตั้งเซฟ อ๋อเนี่ยเหรอคะทั้งสองเลย
ใช่ก็จะเป็นตำแหน่งที่เราจะเห็น เป็นเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเราจำลองไว้ว่าตำแหน่งนี้แหละคือตำแหน่งที่เอาไว้ตั้งตู้เซฟได้ดี
อืม ค่ะ ที่ตั้งตู้เซฟอืมอืม
ใช่ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของห้องนอนก็คือเตียงต้องเป็นยังไงเมื่อสักครู่ตอนเดินเข้ามาเนี่ยบอกว่าอยากจะเตียงแบบนี้สวยมากอยากมีแบบนี้เลยใช่ไหมฮะแบบนี้ผิดฮวงจุ้ย
ค่ะ เตียง อยากมีแบบเนี้ยค่ะ จริงเหรอคะ
ใช่
แล้วจริงๆแล้วถ้าถูกเราต้องยังไงอะคะ
เด็กวาดเตียงครั้งแรกได้แบบไหนแบบนั้นคือเตียงที่ถูกฮวงจุ้ย
โอ้โห เตียงง่ายมากเลยปุ๊บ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 
ถูกต้องสี่เหลี่ยมมีแผ่นหัวเตียงโค้งๆมีขาสี่ขาข้างล่างยกลอยขึ้น
ใช่ถูกต้องแค่นั้นเลย
นั่นแหละเตียงฮวงจุ้ยเลยครับแล้วก็มีกิมมิคสองเรื่องดีกว่าที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งก็คือขนาดเตียง
อืม ขนาดเตียงค่ะ
เขาบอกว่าเราจะต้องนอนเตียงที่มีขนาดเหมาะสมกับสถานะของเรา เราโสดอยู่แล้วยังอยากมีคู่ในอนาคตห้ามนอนเตียงใหญ่
อืม เป็นคนติดนอนเตียงใหญ่มากเลย
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมเตียงใหญ่เนี่ยพอมันมีพื้นที่เยอะเนี่ยฮวงจุ้ยเขาบอกว่าเจ้าของเตียงถ้านอนคนเดียวเนี่ยจะรักอิสระ
อ๋ออืมอืม
ด้วยความที่มันมีพื้นที่เยอะแล้วก็จะทำให้เขาอะจับคู่ได้ยากรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวก็ได้อะไรแบบนี้
อุ๊ย
ถูกไหม
ตรงมากเลย
ฉันเป็นแบบสตรองฉันและยิ่งยุคนี้มันเป็นยุคที่เขาเรียกว่าอะไรหลายๆอย่างมันทำให้เป็นแบบนั้นความคิดเป็นแบบนั้นก็
อา ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าทางฮวงจุ้ยไปเสริมในเรื่องนี้เข้าไปด้วยเนี่ยก็ทำให้เรายิ่งแบบอาจจะแบบหาคู่ยากนิดนึงเพราะเราแบบไม่ได้รู้สึกว่าต้องมีใครมาดูแลแล้วเราแกร่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ไม่ได้หาคุยอะหาไม่ได้นะคะคุณผู้ชมอ๋อนี่แท้ก็เป็นอย่างนี้เราก็เลยกลายเป็นคนรักอิสระดังนั้นถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็
<laughs> เขาก็จะบอกว่าไม่ค่อย work
ใช้เตียงเล็กหน่อย
3 ฟุตครึ่ง4 ฟุตเหมาะกับสถานะแล้วพอมีคู่แล้วเราขยายออกมาเป็น
ใช่ไหมคะแค่นั้นพอ แล้วค่อยขยาย
king เป็น queen แต่พอขยายแล้วก็จะเป็นข้อที่2ที่จะฝากไว้ให้เป็นเกร็ดความรู้ก็คือเรามีฝั่งให้นอน
อ๋อ ยังไงคะ
ตามเพศ
ยังไง เห็นสีทองกับสีเงิน
ซึ่งถ้าเป็นคุณผู้หญิงปกติเข้ามาคุณผู้หญิงก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณควรจะนอนฝั่งอะไรเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์อยู่บนนั้นชาแนลอยู่บนฝั่งสีทอง
ผู้หญิงต้องเป็นสีอะไรคะเนี่ย ชาแนลฝั่งอ๋อนี่
ฮวงจุ้ยจะมีสัตว์เทพประจำทิศประจำฝั่งอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ อืมอืม
ฝั่งซ้ายเนี่ยจะใช้มังกรเป็นสัญลักษณ์ฝั่งขวาจะเป็นเสือ
อ๋อ
นะครับเขาบอกว่ามังกรแท้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพศผู้
อืม อืม
การทำฮวงจุ้ยก็จะทำมังกรไปทางเพศผู้ซะเยอะเพราะนั้นผู้ชายก็จะมาถูกนอนฝั่งซ้ายที่ประกบด้วยสัญลักษณ์เป็นรูปมังกร
อืม อืม ค่ะ
ผู้หญิงก็จะเหมือนกันแต่เปลี่ยนเพศไปเป็นเสือเสือแท้ก็จะเป็นเพศเมียคนที่ยิ่งใหญ่ในสมัยอดีตเนี่ยถ้าเป็นฝั่งผู้หญิงโจนออฟอาร์คอะไรแบบนี้ครับพวกนี้จะเกิดในปีขานผู้หญิงที่เกิดปีขานเนี่ยถ้าทำฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปได้สุดมากแต่ระหว่างทางอาจจะลำบากนิดนึง
อืม อือๆๆ อืม
แต่ถ้าทำขึ้นไปได้ถึงเขาจะขึ้นไปที่สุดมากก็เลยมาบอกว่าในปัจจุบันนะพอมีเตียงแล้วถ้ามีคู่แล้วเนี่ยก็ให้
อืม ต้องอย่างงี้
คุณผู้ชายนอนฝั่งซ้ายคุณผู้หญิงนอนฝั่งขวาก็จะเป็น2เรื่องที่น่าสนใจเป็นเกร็ดความรู้ทางฮวงจุ้ยแล้วไปใช้งานได้เลยง่ายๆใช่
อืม อ๋อ ใช้งานได้เลยอันเนี้ยพื้นฐานเลยให้เอาไปปรับใช้ที่บ้านได้เลย
ใช่ครับ
นี่เป็นห้องนอนเป็นไฮไลต์มากเลย
ห้องนอน ใช่ห้องถัดไปที่อยากจะนำเสนอคือห้องทำงาน
ยังมีไฮไลต์อีกไหมคะพี่โม เป็นห้องทำงาน
อันนี้เป็นทีเด็ดเลยเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มาเที่ยวก็อยู่ในยุคของการ วัยทำงาน
วัยเป็นวัยทำงานใช่ค่ะ
แล้วมัน จะเป็นอะไรที่อธิบายในเรื่องของตัวโต๊ะ
อืม
ที่จะส่งผลถึงหน้าที่การงานของเขาเลยโดยตรง
อืมมาค่ะ
โต๊ะเราควรเป็นยังไง
ค่ะมาเลยค่ะ และนี่นะคะที่พี่โมได้บอกไปก็คือห้องทำงานสำคัญมากๆเลย
ใช่รายละเอียดที่จะได้รู้ต่อไปนี้เนี่ยจะบอกก่อนเลยว่ามันใช้ได้ทั้งกับโต๊ะทำงานของคนในวัยทำงานแล้วก็
อืม ทั่วๆไปได้
คนที่ยังอยู่ในวัยเรียนเด็กๆถ้ามีโต๊ะเขียนหนังสือของตัวเองครับมันจะใช้หลักการเดียวกันเลยนะฮะ
อืม อืมๆยังไงคะพี่
เบื้องต้นก็คือเรื่องของการวางก่อน
ค่ะ
โต๊ะตัวนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเขียนหนังสือหรือทำงานเนี่ยเขาต้องถูกวางโดยที่ข้างหลังเนี่ยเป็นฝั่งที่มั่นคงทึบๆในที่นี้ก็หมายถึงกำแพง
อื ม ค่ะ
นะครับเหมือนมีขุนเขาเป็น backup ให้เราข้างหลังอยู่
อื
เสริมเรื่องความมั่นคงอยู่ข้างหลังให้เรานะครับ
มๆ อืม
ด้านหน้าของโต๊ะเนี่ยก็จะเปิดโล่งออกไปนะครับ
อืม
เป็นฝั่งที่โล่งทั้งโต๊ะทำงานและโต๊ะเขียนหนังสือเด็กๆต้องเป็นแบบนี้
ต้องเป็นอย่างงี้อา
ใช่ครับทีนี้เราก็ไปเลือกหาโต๊ะมาโต๊ะที่ในตามหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะอารมณ์ประมาณว่า
อืม
ถ้าได้ไม้ก็จะดีเพราะว่าเขาเชื่อในเรื่องของธรรมชาติมงคลทั้งหลายเนี่ยมันมาจากธรรมชาติอยู่แล้วถ้าได้เจ้าโต๊ะที่เป็นไม้เนี่ยก็จะมีมงคลส่วนหนึ่งมาด้วยชนิดของวัสดุ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับที่นี่ก็เลือกไม้จะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเฟอร์นิเจอร์นะครับ
อืม
ทีนี้เราก็จะดูที่ รูปแบบของเขาหนึ่งก็คือไม่มีล้อทั้งโต๊ะและเก้าอี้
ค่ะ
มันไม่ควรจะมีล้อความมั่นคงในหน้าที่การงานเนี่ยมันจะมั่นคงก็ต่อเมื่อไอ้เจ้าสองชิ้นนี้มันมั่นคงจริงๆมั่นคงทั้งในเรื่องของความแข็งแรงไม่โยกไม่คลอนไม่งอกแงกงอกแงก
ต้องไม่มีล้อ อื ม ค่ะ อืมๆ
คนทำฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าโต๊ะเก้าอี้ทำงานเขาโยกขยับได้เมื่อไหร่เขาจะเอาช่างเข้าซ่อมอย่างด่วนมากๆมันต้องแน่นมันต้องมั่นคง
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องนึงถ้าเป็นวัยทำงานละมีเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของงานเราจะไม่ให้ความลับที่เกี่ยวกับงานของเรารั่วไหลไปถึงคู่แข่งได้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ อืม
โต๊ะก็ควรจะด้านหน้ากับด้านข้าง3ด้านนี้ควร จะทึบมากกว่าโปร่ง
ถูกอืม
แล้วก็ไปโปร่งอยู่แค่ด้านที่เรานั่ง
แค่ที่เรานั่งอ๋อ
ใช่ครับก็จะมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในการเลือกสเปคเลือกรูปร่างของโต๊ะถ้ามีลวดลายก็พยายามหลีกเลี่ยงความเงา
ค่ะ อืม อืม
เนี่ยไม่ค่อยโอเคเพราะเขาจะสะท้อนมงคลออกหมด แล้วก็ลวดลายอะไรที่เป็นแหลมๆคมๆก็จะเลี่ยงนะครับส่วนที่เป็น
อืม
คล้ายๆขอบๆอย่างเงี้ยครับก็จะแกะเป็นคล้ายๆกับ
ขอบ
กิ่งไม้ไผ่
ๆอืมอ๋อๆใช่ค่ะเป็นแบบ
เพื่อให้มันเพิ่มความโค้งในมิติของมันเงี้ยครับ
อืม
อันนี้จะเป็นโต๊ะโบราณ
การวางของพวกนี้ล่ะคะมีส่วนสำคัญไหมคะ
คือจริงๆแล้วทุกอันเนี่ยสำคัญหมดเลยครับมันจะมีเรื่องราวของการเสริมฮวงจุ้ยในเรื่องต่างๆว่าที่จะแนะนำให้ฟังก็จะมีอยู่ในเรื่องของไฟ
อืม ไฟ
นะครับแสงสว่างต้องมีถึงห้องมันจะสว่างอยู่แล้วแต่บนโต๊ะก็ควรจะมีโคมเหนือหัวเราก็ควรจะมีโคม
ต้องมีเหรอคะ อืม อืม อืม
โคมพวกนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ในการให้ความสว่างเขาทำหน้าที่ในการล่อ
อืม
หรือว่าดึงดูด
อืม
มงคล
อืม
ให้เข้ามานะตอนที่เรานั่งทำงานหรือนั่งเขียนหนังสืออยู่ครับ
ไฟดึงดูดมงคล ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะเสริม
อืม
สิ่งที่เรากำลังทำให้ดูลักษณะของโคมไฟที่ท่านอาจารย์เลือกใช้เรื่องของความโค้ง
อ๋อเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอคะฟึบฟึบอ๋อ
เห็นอารมณ์ของมันไหมครับอารมณ์มันคือจะเป็นอารมณ์โค้งซะส่วนใหญ่ใช่ครับ
นี่โค้งฐานอ๋ออารมณ์แบบโค้งมน
ถูกต้องนี่แหละที่บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยยุคนี้ยุคเป็นยุคแบบว่ายุคอวกาศนะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะของส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบคมๆแหลมๆให้มันดูไฮเทคให้มันดูเท่
อืม ใช่ๆใช่ค่ะ
แต่ของพวกนั้นส่วนใหญ่มันจะขัดกับหลักฮวงจุ้ยด้วยความคมของมัน
อ
นะครับ
ืม
แล้วก็อย่างขาวๆด้านข้างที่อยู่ในกรอบอะคริลิกอันนั้นก็จะเป็นกระดูกของสัตว์โบราณที่สมัยก่อนเขาใช้ที่ฮอตๆในทางฮวงจุ้ยที่เห็นบ่อยๆก็จะมีปลาวาฬกับจามรี
เนี่ย อืมแล้วอันนี้เป็นของ
นะครับ อันนี้เป็นจามรี
จามรี
ใช่ครับแกะสลักออกมาให้เป็นเหมือนอุกกาบาตนะครับแต่ว่าเป็นลวดลายของดอกไม้
ใช่ค่ะ อืม
นะฮะฐานก็จะเป็นมังกรพันด้านเมฆอยู่
อ๋อนี่ฐานเนี่ยค่ะ
ใช่ครับพวกนี้ก็จะมีความหมายหลากหลายความหมายในชิ้นเดียวอันนี้เหมือนทำทีเดียวแล้วได้หลายเด้ง
อ๋อ อืม อื
แบบนี้
มเป็นคร่าวๆสำหรับหลักของการจัดห้องทำงาน
ใช่
นะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเรารู้พื้นฐานแล้วลองเอาไปปรับใช้ดูเลยนะคะแล้วก็ยังมีอีกโซนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นโซนอะไรคะพี่โมที่เราเห็น
เป็นอีกจุดที่เรียกว่าไม่ได้เป็นห้องเหมือนกันเป็นตำแหน่งที่เหลือสำหรับตรงนี้จะเป็นตำแหน่งชื่อเสียงของท่านอาจารย์
อา อื
ก็จะมีกิมมิคการเลือกใช้โต๊ะ
ม ค่ะ
นะครับที่เอาไปไว้ตรงนั้นเนี่ยเป็นแบบพิเศษ
อา โต๊ะเขาคล้ายๆกองเลยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วเขาก็คือกองนั่นแหละ
กองอ๋อ
นะครับ
หมายถึงชื่อเสียง
ใช่จะถูกแบบกระเพื่อมกระพือเหมือนเวลาเราตีกลองดังๆตุ้ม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 แล้วก็เอาไปไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้อง
อืม อื
อย่างบางทีถ้าเกิดมีการถ่ายทำรายการที่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เองนะครับก็จะใช้ทิศเนี้ยของบ้าน
ม ค่ะ อืม
ในการไปถ่ายตรงนั้น
อ๋อ
ถูกไหมครับเพื่อให้ตำแหน่งที่เป็นเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงเนี่ยเขาช่วยเสริมให้รายการตอนนั้นๆหรือว่าเรื่องราวของท่านอาจารย์เนี่ยชื่อเสียงของท่านอาจารย์เนี่ยกระเพื่อมกระพือ
อืม อืม อืมอืม อืม
เรื่องลือไปได้ไกล
อ๋อ หลังจากที่เราได้เห็นการจัดวางตำแหน่งสิ่งของและห้องต่างๆตามหลักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ากันไปแล้วมักจะพาไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยู่ด้านหลังบ้านค่ะจุดนี้จะมีความสำคัญและช่วยเสริมฮวงจุ้ยอย่างไรนั้นตามมากับพี่แตงโมไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลยอะค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยงามแล้วก็ เป็นจุดสำคัญทางฮวงจุ้ยด้วยครับเป็นองค์ประกอบหนึ่งของสวนหลังบ้านของบ้านราศีปีวัวเมื่อสักครู่ที่เราไปชมมาก็ตรงนี้จะเรียกว่าบัลลังก์ทองคำ
อืม อืม ค่ะ
นะครับเป็นรูปลักษณ์ของการจำลองนะครับบัลลังก์องค์ที่ใหญ่ที่สุดที่พระราชวังต้องห้ามที่จีนมาไว้ที่นี่นะครับเพื่อเสริมให้กับบ้าน
อืม ค่ะอืม
ตัวบัลลังก์เองเนี่ยความหมายไปทางเรื่องอำนาจบารมีเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่มาเที่ยวเนี่ยนอกจากมาถ่ายรูปสวยๆแล้วนะครับก็จะมาอธิษฐานเรื่องเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ไซส์นี้คือเป็นไซส์แบบขนาดจริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราพยายามทำให้ใกล้เคียงของจริงที่สุดทั้งขนาด
อืม
ลวดลายแล้วก็การจัดวางขององค์ประกอบต่างๆที่เห็นเนี่ยจะมีสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์นะครับวางอยู่รอบๆมีต้นไม้มี
ค่ะ ค่ะ อืม
นกกระเรียนมีกวางนะครับพยายามทำให้เหมือนจริงให้มากที่สุดนะครับเพื่อจะให้ตรงนี้เป็นเราเรียกว่าเป็นเขาเป็นเคล็ดฮวงจุ้ยขนาดใหญ่ชิ้นหนึ่งอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม ค่ะ อืม
นะก็จะเสริมมงคลให้กับสถานที่กับสวนหลังบ้านหลังนี้
อืม
แล้วก็เชื่อมไปถึงต่อที่ตัวอาคารตัวบ้าน
ที่
นะครับแล้วก็เสริมไปที่ตัวเจ้าของบ้านอีกทีหนึ่ง
อืม โอ้โห
นะฮะ
สุดยอดเลยอ่ะคุณผู้ชมแบบใหญ่มากเลยอ่ะเหมือนอยู่ในแบบหนังจีนอีกแล้ววะ คุณผู้ชมคะ วันนี้มาต้องบอกว่าได้รับความรู้ในเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่าเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ แต่ที่ Wonderland Thailand แห่งนี้ ยังมีโซนสวนน้ำให้มาเล่นน้ำคลายร้อน โซนสวนสนุก และสวนสัตว์ก็มี บอกเลยว่ามีหลากหลายโซน ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ แต่น่าเสียดายที่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว แต่ความพิเศษของสถานที่แห่งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้ามัจะพาคุณผู้ชมไปชมตู้เซฟของอาจารย์หม่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มาเคยเห็นมา ด้านในนั้นอาจารย์ได้เก็บสะสมสิ่งของอะไรเอาไว้มากมายเลยล่ะค่ะ ห้ามพลาดในการรับชมนะคะ